ก็คลิปนี้เป็นคลิป เก็บตกนะครับ ต่อจากคีฮาถ้ำกระแส เราก็มาควันหลงกันอีกสักหนึ่งคลิปครับที่สถานีกาญจนบุรีครับ ก็จำนวนผู้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับที่นี่ เพราะว่าเป็นช่วงเย็นแล้วครับโอ้โห มองไกลๆนี่ไฟนี่แจ่มมากเลยครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบกว่านาทีครับผม ที่สถานี กาญจนบุรี เรียกได้ว่าฟ้ามืดกันเลยทีเดียว มารอเป็นชั่วโมงครับผม เห็นว่าน่าจะให้เข้ารางหลีกนะครับ ไม่ได้ใช้รางประธานนะครับ เพราะว่าหลังคาชานชาลาเนี่ยเฉียดฉิวกับส่วนสูงของรถมากเลยทีเดียว ก็เลยให้มาใช้รางหลีกนะครับ ชมภาพบรรยากาศกันยาวๆนะครับ หลังจากเพลียแดดมาทั้งวัน ที่ว่าไปถ่ายคีฮาที่สะพานกับถ้ำกระแสโอ้แดดร้อนครับผม แต่คนก็ให้ความสนใจเยอะเชื่อใจเลยครับผม สุดยอดจริงๆ เอ๊ะมองเหมือนจะไม่ใช่คีฮานะ <laughs> เป็นรถหัวรถจักรอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมจำไฟได้ว่าไฟคีฮาไม่น่าจะใช่แบบนี้ น่าจะไม่ใช่คีฮาแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม <laughs> เอ๊ยยังไงล่ะครับ เป็นหัวรถจักรครับผม <laughs> จี อี เค ครับแหมเราก็นึกว่าคีฮา เปิดหัวมาซะอย่างดี อันนี้น่าจะรอหลีกคีฮาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นขบวนสองห้าเก้าครับผม น่าจะรอหลีกคีฮาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
อ้าวชิมาม่า
ไม่ใช่
ชิมาม่าไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เอ้ยต้องรออีกแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะรอหลีกหรือเปล่า
ชิมาม่าไปไหนอ่ะ ชิมาม่า
เนี่ยเขารอหลีกคีฮาอยู่เนี่ย
ชิมาม่าไปไหนอ่ะ
ก็น่าจะเป็นขบวนสองห้าเก้า
ที่นี่สถานีกาญจนบุรี ที่นี่สถานีกาญจนบุรี ก่อนผู้โดยสารลงจากรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลง
ก็คุณปู่ จี อี เค นะครับ ไปจอดตรงไหนไม่รู้ <laughs> ไปจอดตรงไหนไม่รู้ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นขี้ฮาที่สถานีเมืองกาญหรือเปล่า อ๋อ จอดไปเอาหัวไปฝั่งโน้นไง
เฮ้ยตอนเช้าลากไปเลย
ใช่ เอาละ ถ่ายต่อไหม
แล้วมันรอให้มันเจอไปเลย
มืดแล้ว